สวัสดีครับทุกท่านวันนี้อยู่กับผม Melody คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับ LineGetRich หรือว่าเกมเศรษฐีนะครับผมวันนี้มาทำการรีวิวนะครับผมที่จริงพูดถึงรีวิวอันนี้น่าจะเป็นการรีวิวเลหลังกลับมานะครับผมก็ ถามว่าการเลกลับหลังมาก็จะเป็นอีเวนต์ตัวละครที่กลับมาเลหลังนะครับผมก็จะมี ดังนี้นะครับผมก็จะมี1เลอบ้าง2ลิลลี่ที่ถูกปลุกและ3พระสุทนชุดแต่งงานนะครับผมก็สิ่งที่ผมเห็นก็คือลิลลี่ชุดเอ้ยไม่ใช่ลิลลี่ที่ถูกปลุกคุณจะต้องหา เขาเรียกว่าเหรียญสีทองนะเหรียญทองทั้งหมด3เหรียญด้วยกันแล้วก็ล่ม3ใบส่วนเขาคาซัสคือสะสมฤดูหนาว3อันเขาเทอร์เซียสะสมไฟนะครับผม3ใบส่วนเลอบังคุณสะสม จดหมายเตือนนะครับผมส่วนเขาเมซี่สะสมน้ำส่วนจันเจ้าก็สะสมกระทงนะครับผมส่วนพระสุทนชุดแต่งงานก็คือสะสม อะไรกุหลาบเขาเรียกว่าอะไรช่อดอกไม้นะครับผม3ช่อเขาอันทราทัสก็สะสมสายฟ้าแล้วก็ดาวมาริอองก็สะสมเค้กนะครับผมส่วนตัวก็ที่เลงนะเรือบังนะครับผมเลงตัวเดียวไอ้ที่เหลือ จะเอาอะไรก็เอามาเถอะเอาจริงๆนะครับผมเลงเรือบังตัวเดียวนะครับผมเพราะว่ามันจำเป็นนะครับโอเคก็มีแพ็กการพิเศษขายอีกโอ้ยนี่จะขายอีกเนาะโอเคก็รีวิวผมว่าจบละ <laughs> รีวิวจบเอาต่อไปเดี๋ยวผมขอทำการสุ่มเล่นๆนะอันนี้สุ่มเล่นๆนะครับผมมาสุ่มเล่นๆกัน ผมก็สุ่มสัก1,000แล้วกันนะครับผม แรกครับ จึบเงินโอ้โหทองแดงทองแดงทองแดงแล้วก็เค้กช็อกโกแลต มัน เกลืออยู่ดีอ่ะ แพ็คที่2ครับเปิดมา โอ้โหไฟโอ้โหโอ้โห เราจะเห็นแล้วนะเดี๋ยวผมขอเปิดอีกก่อน3ครับเปิดมา เป็นเงินทอง โอ้ แพ็คที่4ครับ อันนี้น่าจะได้เห็นแล้วว่าแพ็คอะไรออกยากอะไรออกยากสุดอะไรออกง่ายสุดนะครับผม อันสุดท้ายโอเคเปิดมาเลยอันสุดท้ายแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โห น่าจะชัดแล้วล่ะน่าจะชัดแล้วล่ะเอาจริงๆ ชัดแบบโอ้โหชัดกระจ่างชัดกันแบบกระจ่างแจ้งเลยแบบชัดเจนอะเอาจริงๆว่าอะไรออกยากสุดนะครับผมโอเคมาเปิดอันนี้กันนะครับผม เหรียญทอง ทองแดง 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 โอเคเค้กแล้วก็น่าจะ เหรียญเงินนะครับผมโอเค รู้สึกแล้วก็จะมีไหมพรมแดงนะครับผมมีการแลกครับผมโอเคอ้าวมีใช้300เพชรด้วยเหรอ เดี๋ยวโอ้โหมีอย่างนี้ด้วย ไอ้ แหมเดี๋ยวใช้300เพชรได้100เพชรฮะ โอ้ใช้300เพชรได้100เพชรโอ้โห ใช้300เพชรได้100เพชร โคตรจะแบบ เอาอะไรมาคิดเนี่ยโอ้ยตายโอเคนะครับผมมาดูก่อนนะครับผมว่าได้อะไรมาบ้างรู้สึกจะได้เป็นนั่นไงดามาริออนตัวนี้จริงด้วย ก็ถามว่าเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้นะครับผมแต่ว่ามันยังไม่เป็นที่นิยมนะครับผมส่วนเคาน์เทอร์เซียก็ใกล้จะได้แล้ว เขาขาดซัดแล้วก็ลิลิทที่ถูกปลุกส่วนเลอบังก็น่าจะอีกนาน นะครับผมส่วนพระชนชุดแต่งงาน ก็เอาซัดเดี๋ยวผมขอลองสุ่มอีกทีแล้วกันทำไมแบบมือมันแปลกๆมือมันขยับใช่เลยลองสุ่ม โอ้โห ยากอยู่มันไม่ได้ง่ายๆไงประเด็นอะ เนี่ย ละลายเกลือเดี๋ยวผมขอละลายก่อน เอาล่ะละลายทั้งเกลือทั้งเพชร โอ้โห โอเคพอก่อนอันนี้คือพอก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะ นี่ก่อน ไปเปิดกันตอนนี้คือเพชรเหลืออยู่ 1,500 จาก 3,000 นะครับผมก็สุ่มไป 1,800 ดูสภาพก็คือ แน่นอนว่ารถเกลือมันจะคว่ำ ความแบบความเห็นความชัดๆเลยนะครับผมโอเคก็รู้สึกคลิปนี้ก็น่าจะมีรีวิวทางนี้เท่านี้นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมทำการเรียนรวมเหรียญไอ้พวกนี้แหละ เราจะมาหากันนะครับผมเราจะที่จริงผมอยากจะได้2ตัวคือพระสุทนชุดแต่งงานกับเขาครับเขาอันทรัสนะครับผมถ้าได้ก็จะทำการรีวิวให้นะครับผมส่วน buff เดี๋ยวจะบอก buff แต่ละตัวให้ละกันครับผม buff ของเลอบังจะเป็นหมวกรานะครับผมจะเป็นหมวกราผสมกับ หมวกของ เฮอร์มิสรวมผสมกันนะครับผมส่วนลิลลี่ที่ถูกปลุก buff ของนางคือสลายแบตเตอรี่นะครับผมคือสลายจำนวนจำกัดทิ้งทั้งหมดนะครับผมส่วน buff ของพระสุทนชุดแต่งงานจะเป็น buff ของเขาเรียกว่า นึกแป๊บนึงนะ buff ดูดนะครับผมโอเคซึ่งคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub ด้วยนะฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมถ้าเกิดผิดพลาดกันได้โปรดขออภัยอย่างยิ่งด้วยนะครับผมซึ่ง คลิปนี้ผมขอทำการจบเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย